นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมหมอโยจากเพจ HoroYothin นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงดวงของชาวราศีพฤษภประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงครึ่งปีแรกนะครับว่า ดวงของชาวราศีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับในภาพรวมของชาวราศีพฤษภเนี่ย ตอนนี้มีดาวราหูเข้ามากุมลัคนาอยู่ส่งผลให้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภค่อนข้างจะปั่นป่วนวุ่นวายอย่างมากโดยเฉพาะความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเองนะครับมีแรงกดดันเข้ามามีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามากวนใจอยู่เสมอทำให้รู้สึกว่าการทำงานของเรานั้นไม่มีความสุขมีแต่ปัญหาเต็มไปหมดและดูเหมือนว่าอาจบางท่านอาจจะรู้สึกว่าอาจจะไปไม่รอดในช่วงนี้นะครับบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานตกงานนะครับในช่วงตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับดังนั้นนะครับชาวราศีพฤษภท่านจะต้องระมัดระวังให้มากระมัดระมัดระมัดระวังในการใช้ชีวิตให้มากในที่ทำงานนะครับในที่ทำงานอย่าพยายามทำตัวไปมีปัญหากับใครตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในทางแก้เคล็ดในเรือนชะตาสำหรับชาวราศีพฤษภผมแนะนำเดินทางไหว้พระทำบุญไหว้พระธาตุประจำปีเกิดนะครับแล้วก็หมั่นทำบุญทำทานเยอะๆนั่งสมาธิมากๆนะครับส่วนศาสนาอื่นท่านก็สามารถปฏิบัติตามหลักศาสนาของท่านได้ในการแสวงบุญในการทำบุญของท่านหรือบางท่านอาจจะคิดว่าตัวเองไม่นับถือศาสนาอะไรนะครับก็ เลือกในแนวทางของการทำความดีนะครับทำให้ตัวเองสบายใจมันก็จะเป็นทางแก้เคล็ดในดวงชะตาได้อย่างหนึ่งนะครับในเรื่องงานถ้าเกิดว่าท่านรู้สึกเสียใจนะครับเสียใจในเรื่องของงานอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานในช่วงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้ทำได้นะครับเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นไหมผมบอกได้เลยว่ามันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนอย่างน้อยดาวราหูเป็นหนึ่งในดาวแห่งการปฏิวัติในการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่อีกด้านหนึ่งไปสู่ในสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับดังนั้นมันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาหากท่านมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานที่ชัดเจนเช่นการเปลี่ยนบริษัทการไปทำอาชีพเสริมอื่นๆที่ อยู่ในสายที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับไม่ได้อยู่ในสายที่ที่เราร่ำเรียนมาแต่ว่าเป็นความชอบอยากจะทำมานานในช่วงนี้ท่านทำได้นะครับแต่ว่าจะทำเต็มตัวหรือเปล่าผมแนะนำว่าอย่าพึ่งนะครับค่อยๆคิดเริ่มทำกันไปจะดีกว่านะครับต่อมานะครับผมก็จะมาเริ่มกันที่ เรื่องของการเงินกันบ้างนะครับการเงินของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้างการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงนี้ผมบอกเลยว่าเหนื่อยหน่อยนะครับงานหนักงานเหนื่อยเงินก็ไม่ได้แทบเงินก็เพิ่มขึ้นไม่มากนะครับแต่ว่ามีเข้ามาเรื่อยๆให้ใช้สอยได้ใช้จ่ายนะครับบางช่วงบางเวลาของช่วงครึ่งปีแรกอาจจะมีจังหวะที่การเงินค่อนข้างตึงมืออยู่พอสมควรมีความเครียดเข้ามามีภาระทางด้านการเงินเข้ามาดังนั้น คิดวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีการเตรียมเงินการบริหารจัดการเงินการเก็บเงินให้ดีนะครับดวงชะตาในเรื่องของการเงินมันจะได้ ไม่ไม่ตกไปกว่าไม่ตกไปกว่าเดิมเราสามารถแก้ได้ด้วยการวางแผนด้านการเงินที่ดีเตรียมพร้อมตลอดนะครับในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของการงานการงานบอกได้เลยว่างานหนักงานเหนื่อยเหนื่อยแน่นอนงานเต็มไปด้วยปัญหาดังนั้นอย่าท้ออย่าถอยสู้ต่อไปนะครับปัญหาเรื่องงานนี้อยู่กับเราไม่นานอยู่กับเราไม่นานแค่ปีครึ่งเองนะแค่ปีครึ่งเองบางโอ้ต้องปีครึ่งเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับอดทนไปก่อนนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนจะต้องเจอในชีวิตถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้เรียกว่าดวงฟ้าเปิดดวงฟ้าเปิดหมายความว่าอะไร ผ่านช่วงมรสุมผ่านช่วงเงาราหูไปทุกอย่างมันจะกลับมาสว่างไสวในชีวิตคุณต่อนะครับแต่ขอให้อดทนในช่วงปีครึ่งจากนี้ไปแต่ว่าในช่วงครึ่งปีแรกบอกได้เลยว่างานคุณค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยสู้ต่อไปต่อมาผมมาดูที่เรื่องความรักกันบ้างความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์รุนแรงเหวี่ยงใส่คนรักตัวคนรักเองอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรปัญหาอยู่ที่ตัวคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเครียดจากการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ที่ปรวนแปรอันเนื่องมาจากราหูเข้ากุม ส่งอิทธิพลในเรือนชะตาของท่านราหูเป็นธาตุลมทำให้อารมณ์อ่อนไหวขึ้นง่ายลงง่ายนะครับอารมณ์แปรปรวนเหวี่ยงใส่ง่ายโมโหร้ายง่ายดังนั้นต้องระมัดระวังการใช้อารมณ์กับคนรักให้ดีไม่งั้นความรักที่ราบรื่นไม่ควรจะมีปัญหาอะไรมันอาจจะมีปัญหาจากการใช้อารมณ์ของคุณได้นะครับส่วนคนโสดคนที่เข้ามาในช่วงนี้ในช่วงครึ่งปีแรกนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษส่วนมากแล้วเข้ามาไม่ใช่คู่ที่จะหวังดีกับคุณมากนักต้องใช้เวลาดูกันดูใจกันนานๆดูใจกันนานๆนะครับถ้าเกิดคนรักหรือคนที่เข้ามาจีบชวนไปลงทุนชวนไปหุ้นส่วนเปิดร้านขอยืมเงินต้องระมัดระวังให้ดีตรงนี้อาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้ต่อมาครับ ผมไปดูที่เรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเรื่องของสุขภาพนั้นในช่วงครึ่งปีแรกของชาวราศีพฤษภต้องระวังโรคความดันโลหิตนะครับโรคที่เกี่ยวกับ ระบบหลอดเลือดทางเดินโลหิตต่างๆสองโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจสองโรคนี้สองอาการนี้ต้องระวังเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีพฤษภซึ่งท่านอาจจะเจอได้ในช่วงครึ่งปีแรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดังนั้นขอจบในการดูของชาวราศีพฤษภไว้แต่เพียงเท่านี้วันนี้ผมหมอโยจากเพจ HoroYothin ขอกล่าวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ